มันจับลูกแพะทุกคน
เฮ้ย
มันหิวมันหิว
ใจเย็นวัดใจเย็น มันหิวมันหิวสงสารนะวะ
แล้วเลือดเต็มปากมาเลยนะทุกคน ครับผมวัดนะ วันนี้นะพี่ๆทุกคน ผมจะ
อืม
ไปหานี่นะของป่านะทุกคนแต่ว่าผมเดินผ่านป่าบริเวณนี่นะ
ใช่
ผมเจอแสงอะไรแดงๆไม่รู้นะทุกคน
ครับผม คือ
เหมือนผีกระสือเลย
ผม มากับวัดใช่ไหมวัด
ใช่ใช่
จะมาหาของป่าเนาะแต่เจอแสงนะใช่ไหม
ใช่ทุกคนนั่น
มึง
ยังมีแสงอยู่เลยนะ
มึงคิดว่าแสงอะไรอ่ะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นกระสือนะเพราะว่าแถวนี้ผมได้ยิน ชื่อเสียงอยู่นะครับว่ามีกระสือนะ
คือมันคิดได้สองแง่นะเพื่อน
ใช่ใช่
ไม่ผีโพงกับผีกระสือ
นี่นะผมรู้สึกว่ามันยังอยู่แถวนี้นะ
เอ้ยแต่กูงงว่าตรงนี้มันเป็น มันจะติดป่าอยู่แล้วนะแล้วมันลอยมาทางนี้ได้ไงอ่ะ
ก็งงเหมือนกันนะ ปกติมานี่ไม่ค่อยเจอนะทางนี้แต่ว่าวันนี้มาเจอนะ
อืมอืม เออเดี๋ยวเราลองแอบตามไปดูไหม
นั่น เหมือนจะเจอแสงอะไรไม่รู้อะ
แอบตามเลยปะล่ะ
ไป
กูว่าดีนะ
นี่นะ เมื่อกี้ผม เห็นแสงแดงนะอยู่ตรงนู้นนะ แต่ไม่รู้ว่ามันคือแสงอะไรนะผมก็เลย
อืม
เดินเข้ามาดูให้มันชัดเจนนะทุกคน
เอ้ยช่วง1 ทุ่ม 2 ทุ่มกูก็เห็นนะแต่กูตามมากูเห็นเป็นปอบพระไง
ใช่ไหม โหนี่เห็นครั้งแรกเลยอะ
แต่ เออ แต่เนี้ย กูจะเข้าไปหาของป่ากับมึงใช่ไหม
อืม
กูไม่คิดว่าจะเจอนะ หรือว่าจะเป็นปอบพระหรือเปล่า
ปอบพระเหรอไม่เคยเห็นเลยดิ
แล้วแสงหายไปไหนแล้ว เฮ้ย
เห็นไหม
ไอ้วัด นั่นไง
แอบเบาๆเบาๆก่อน
เดี๋ยว มึงฟังก่อนมึงฟังก่อน มันมีเสียงกระดิ่งหรือเปล่าวัด หรือว่าหูกูฝาดวะ
กระดิ่ง เหมือนกระดิ่งวัวกระดิ่งแพะเลยอะ
เออแล้วตรงนี้มีคอกวัวคอกแพะด้วยเหรอ
ไม่เคยเห็นนะดิ
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
แล้วมันอยู่ติดกับภูเขาเลยนะ
ไหนอะ เออว่ะ
ไม่เคยเห็นคอกวัวคอกแพะมาก่อนเลย
นั่นน่ะดิ เดี๋ยว ไม่
เนี่ยแล้วดูเนี่ยตรงนี้ไปติดภูเขาลูกเบลเลอร์เลยนะ
คือ ไม่มึงคิดว่าตรงเนี้ยมันมีหนามกอไผ่อยู่นะ ถ้าเป็นกระสือมันจะเป็นไปได้เหรอ
งงเหมือนกัน
แต่กูได้ยินเสียงกระดิ่งพระไอ้กระดิ่งละ มันกระดิ่งวัวกระดิ่งแพะจริง ลองตามไปดูดีกว่า ปิดไฟไหม
ปิดไฟก่อนนะ
เดี๋ยวแม่งมันหายวับไป แต่ตามแสงไปตามแสงไปทุกคน เปิดไฟแต่ว่าขอย่องๆไปนะ มองทางไม่เห็นนะครับ ไหนอะ
ไฟแดงๆนั่นน่ะ
ไหนอะ เออเจอละเจอละ มันจะเห็นแสงแล้วเปล่าวะ
เห็นมันมีเสียงกระดิ่งตลอดเวลาเลยนะ
เออนั่นไง
กระสือบอกว่าเนี่ย เกิดมาเพิ่งเจอครั้งแรกเลยนะ
เฮ้ยนั่น ได้ยินเสียงกระดิ่งแล้วเพื่อน เดี๋ยว ลูกตาอะไรวะน่ะเต็มเลย น่ะ
เข้าไปดูใกล้ๆป่ะ
แสงมันวาวับวาวับเดี๋ยวแป๊บนึง
ปิดไฟกันป่ะเหมือนมันจะเห็นเราไหม
ไม่แน่นะหรือว่าจะเป็นคอกแพ้เขาหรือเปล่า
คอกแพ้เขาก็ซวยดีมากินแพ้เขาเนี่ย
ไม่ใช่ เขาเป็นเจ้าของหรือเปล่า เฮ้ย
เขาเป็นเจ้าของเขาก็นี้แล้วนี่ไม่ใช่เนี่ย
ไม่มึงดูตาเป็นสีแดง อ๋อแล้วคอกแพ้ยังใหญ่เลยนะทุกคน
เฮ้ยมันปีนแล้วมันปีนแล้ว
ไอ้วัด คอกแพ้โคตรใหญ่เลย เอามึงทีดิ
มันตัวอะไรวะ
กูว่ากระสือชัวร์เลย ไอ้มันเข้าไปในคอกแพ้แล้ว นะมันเข้าไปในคอกแพ้แล้ว
เฮ้ย
ตามไปดิ
นี่ทุกคนไป
ค่อยๆ
โหนี่มืดตึ๊บเลย นี่นะคอกแพะนะทุกคน
กระสือว่ะ
ผมคือเพิ่งเจอนะ โอ้ยตาแดงๆนี่ เฮ้ย ถ้ามี
เฮ้ยนี่มันคอกแพะป่านี่หว่า
นี่มันอยู่ติดกับภูเขาเลยนะทุกคน
ไม่ มันไม่กล้าถอนหัวมันเพราะว่า
เฮ้ย
มันกลัวไอ้นี่เปล่าหนาม
เออว่ะ
จะเกี่ยวไส้มันหรือเปล่าดูดิมันยังมีตัวอยู่เลย
มีเหตุผล มีแต่กอหนามด้วยคนเนี่ยมันไม่ถอดหัวมันหรือเปล่านะ
เออแต่ว่า แถวๆหัวมันยังเป็นสีแดงอยู่เลยนะ
มันจะเป็นหัวใจมันหรือเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะกับพริบเมื่อกี้กูเห็นอะ เฮ้ย
แล้วดูคอกแพะเบลเลอร์เลยโอ้โหแพะตัวอ้วนมากเลย
ในป่านี่มีคอกแพะด้วยเหรอวะ เฮ้ยเจ้าของแม่งไม่กลัวเลยเหรอ
เดี๋ยวแอบซุ่มอยู่นี่ทุกคน นี่นะตาแดงๆนี่
ปิดไฟดีกว่า น่ะกระดิ่งแพะ
ทุกคนได้ยินไหมกระดิ่งแพะแล้วมีเห็นไฟไหมครับ ดูนะ มันกินแพะเปล่าวะ
พอใช่เหรอ
เสียงแพะ นั่นนะแพะทุกคนเห็นไหม ตัวขาวนะ โอ้โหนั่น ตาแดงๆนั่น
มันกัดแล้ว
เฮ้ยแพะร้อง
แพ้ร้องแล้วแพ้ร้องแล้ว
เอาไงดีแดง
ฮะ
บุกเลยเปล่า ทุกคนแพ้ร้องเลยนะ ไปดูใกล้ๆกว่านี้ไหมมันจับแพะมันจับลูกแพะ ทุกคน
มึงสั่งตามันดิ
เฮ้ย เฮ้ย มันจับลูกแพะทุกคน มันไปอุ้มลูกแพะ
ไอ้วัดมึงไล่มันดิ
เฮ้ย มึงไปเลยนะ ทุกคนมันไปจับลูกแพะนะมันจะกินนะ
ไป ยิงนี่วัดเอาหนังกระติกยิง
เอาหน้ากระติกมาดิยิงแม่งเลย อุ้ยหนามเกี่ยวหัว
ไล่มันไปเรื่องนี้
เฮ้ยมึงไปเลยนะ
ไล่กวดมันเลย
มานี่นี่ไล่กวนมันอะ ไม่มีไฟไง
เอาไปกินแล้วมั้งตายแล้ว
ทุกคนมันเอาลูกแพะไปกินแล้วแน่ๆเลยนะ เฮ้ย เอาหายไปไหนวะ
หายแล้วเหรอ
มันหายไปแล้วดิ
แพ้ป่าแบบนี้ก็เสร็จโจรนะดิ
ดูทุกคนแพ้นะ แล้วมันหายไปไหนไม่รู้นะทุกคน แพ้เพียบเลยโอ้โหแต่มีแต่แพ้เด็กๆนะเฮ้ย เฮ้ย
มันจับแผลไปกินแล้วมั้ง
จับแพ้จับมือกูดิ
เมื่อกี้มันกินไปแล้วมั้ง
เชี่ย
เลือดเต็มปากเลยเมื่อกี้
กูร้องเสียงหลงเลยฮะเฮ้ย
มึงดูนะ มึงดู
แพ้เต็ม
ของกินมันอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะ
เมื่อกี้เห็นมือใครไม่รู้นะยื่นมานะ มาจับมือผมนะ
แผลป่าอย่างนี้เสร็จโจรนี่ มานี่เดี๋ยวกูไล่กวดนี่
ไปเอาดิ นะ
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถอนหัว สัญชาตญาณของพวกกระสือมันจะกลัวหนาม
นี่นะให้เพื่อนแดงเอาหนามไล่เกี่ยวตัวมันนะทุกคน
เป็นไงล่ะ
มันอยู่ไหนวะเนี่ย มีแต่กอไผ่นะทุกคน นี่นะ กอไผ่ทั้งนั้นเลย
วัด มันมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ มันไปไหนนั่นน่ะมันจะหนีเหรอ
แต่ค่อยๆตามมันไป มันต้องมีที่อยู่ใจเย็น ใจเย็นค่อยๆตามมัน มันต้องมีที่อยู่อาศัยแน่นอน
มันกินแพ้ไปอย่างวะเมื่อกี้
กินไปแล้วไม่เห็นเหรอทั้งตัวเลยตัวเล็กด้วย เห็นแล้วนั่นน่ะ
มันเดินอ้อมไผ่ไปแล้วทุกคน
มันกลัวไผ่หนามอะ
เดินเข้าไปดูนี่ไหม อันนี้ทุกคนนะ
กระสือมันก็กลัวคนไม่ใช่อะไรหรอก
ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะทุกคนเพราะว่าผมว่าจะหาของป่ากับเพื่อนแดงนะ แล้วมาเจออะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยนี่ไง มันวิ่งไปแล้ว
มึงตามไปดิ เอามาดิกูจะให้ ไปฉายอะ
มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
เดี๋ยวมึงไม่เจอที่อยู่มัน วิ่ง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  วิ่ง
เอา
มันไม่กล้าถอนหัวมันด้วยเนี่ย
ไหวมากแล้วมันวิ่งหนีทุกคนมันกินแพ้ไปแล้วนะ
ไอชิบหาย
แล้วมันไม่ถอดหัวแล้วนะกระสือบ้าอะไร
ไม่น่าเชื่อว่าตรงนี้มันมีคอกแพะป่าด้วยนะ นี่มันคอกแพะป่าไม่ไหววะ
มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
ค่อยๆค่อยๆเราต้องรู้ที่อยู่มันแน่นอน บอกเลย ต้องรู้ที่อยู่มันแน่นอนนะครับ
เอ้าแม่งหายไปไหนวะ
ไปดูตรงนั้นมีถ้ำอยู่
มีถ้ำด้วยเหรอ
ว่ามันมุดเข้าไปในถ้ำชัวร์
ทุกคนนะกล้องจะไม่ค่อยนิ่งหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะ
ยังไงมีถ้ำอยู่ตามไปเลย
ต้นมะพร้าวนะทุกคน ถ้ำไหนวะ
มาเถอะ
นี่นะทุกคน หายไปเลยอะ
ตอนนี้หาย
แล้วมันไปอยู่ไหนวะเนี่ย
ว่ามันอยู่ถ้ำ นี่
อ๋อถ้ำนี่เหรอ
เข้าไปดิมึง โดดไปดิ
เข้าไปดูเหรอ
กลัวอะไร
คนนี้นะถ้ำนี่นะ
เข้าไปดิ
เข้าไปดี้เลยเหรอ
มึงกลัวอะไร
จะลากกูไปกินหรือเปล่าวะเนี่ย
มึงกลัวกระสือทำไมมึงมีแขนมีขาครบ
ทุกคนนี่นะ รูนี่นะ
ว่ามันอยู่ข้างใน นั่นไงนั่นไง
เฮ้ย
เชื่อกูยัง
เฮ้ยมันเข้ามาได้ไงวะ
กระเป๋า บ้านมันอยู่นี่ เอาไงมึงเข้าไปดิ
รูมันเหรอ จัดไป
เข้าไปตัดคอมัน
เฮ้ย
มันหิวมันหิว ใจเย็นวัดใจเย็น มันหิวมันหิวสงสารมันว่ะ
แล้วเลือดเต็มปากมาเลยนะทุกคน นี่นะผมอยู่ในอุโมงค์นะ มึงร้องทำห่าอะไรวะ ไปกินแพ้คนอื่นนะแล้วมันร้องงี้เหรอ
กูหิว
มึงหิวมึงกินตีนกูปะล่ะ
กูหิวของกูดีๆมึงมาวุ่นวายกับกู
แล้วมึงไปกินแพ้ชาวบ้านได้ไงวะ
ก็กูประทังชีวิต
แล้วมึงไม่ถอดหัวปกตินะเขาจะถอดหัวกันไม่ใช่เหรอ
มันไม่ใช่คืนจันทร์เพ็ญ
ไม่ใช่คืนจันทร์เพ็ญ
มึงบ้าเปล่ามึงคุยกับกระสือ
เกี่ยวกันเหรอวะ
ได้ยำเลยเนี่ย
ให้กูยำเลยเหรอ
แม่งมันกิน
เอ้ย
เจน
ไปมึง
เจนเจน มานี่ก่อน
ไปแล้วโคตรไวเลย
มานี่ก่อนมานี่ก่อน อย่างน้อยรู้ที่อยู่มันแล้ว
นี่นะถ้ำที่มันอาศัยอยู่นะทุกคน
เอออย่างน้อยรู้ที่อยู่มันแล้ว เวลามันหิวมันน่าจะถอดหัวแล้วก็ไปกิน แพะตอนป่าฝั่งนั้น
แล้วตรงนี้นะฝั่งตรงข้ามนะมีคอกแพะพอดีเลย
ตอนคืนอย่าคิดจะไปจับมันไม่ทันหรอก
โคตรไวอ่ะ
ต้องปืนเท่านั้นถึงจะยิงมันทัน พวกหนังกระติกอะไรพวกเนี้ย
โอ้โห
มันจะกลัว
โคตรชอบเลยนะอย่างนี้นะถ้าเป็นพวกผีปอบผีกระสือเนี่ยโอ้โห แล้วประเด็นคือ มันไม่ถอนหัวให้ดูด้วยสิ ไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะ
ตอนมันร้องแปลกมากเลยนะ
อย่างที่เพื่อนแดงบอกนะมันไม่กล้าถอนหัวเพราะว่ามันกลัวไส้มันไปเกี่ยวกับพวกต้นหนามนะ แล้วเจ้าของแพนะสร้างดีมากเลยนะสร้างใกล้ๆต้นกอไผ่นะเหมือนจะรู้ล่วงหน้าอะไรสักอย่างนะ
เขา มันจะรู้ ว่ามีกระสืออะไร
แต่กระสือนี่มันก็ฉลาดนะมันเดินไปกินดุ่มๆเลยทุกคน
เฮ้ย
อะไร
เสียงอะไร เดินยอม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 อยู่ข้างบนเนี่ย
อยู่บนหัวแล้วเหรอ ชิบหายแล้ว
อย่างน้อยเราก็ไล่ให้ได้คืนนี้ไม่งั้นมันกินแพ้หมดคอกแน่
โอ้เจ้าของเมื่อเช้าเจ้าของน่าจะเสียใจน่าดูนะทุกคน แพ้ลูกแพ้นะมันอุ้มลูกแพ้ไปกินนะ
มันไม่กล้ามาแล้วหรอมั้ง
แล้วมันอยู่ตรงนี้จะทำไงดีกับมันวะเนี่ย ตามมันก็ไม่ทันนะมันไวมากเลย นี่นะรูท่อนี่นะ ท่อระบายน้ำนะที่อยู่มันเหมือนแผ่นดินไหวเลยทุกคน
คืออะไรวะ
ผีฝรั่งไงที่อยู่ท่อระบายน้ำอ่ะ
ผีฝรั่งบ้านมันอยู่ไทยเหรอ
ไม่มันที่อยู่มันเหมือนแผ่นดินไหวไง
อ๋อเหรอ แพนนี่ไว้ชื่อมันเท่จังวะ
ที่มันไล่จับกินเด็กอ่ะ
เอาไงมึงตามกระสือไปไหม
ไปดิ ยังไม่สนุกมือเลยไป
ไม่ใช่ว่ากูกลัวนะเว้ยกูอดสงสารมันเหมือนกันนะ
ไม่สงสารหรอกกูเจอเนี่ยกูจะกระทืบให้ไส้แตกเลย จริงๆผมว่า
แค่นี้มึงก็เสี่ยวแล้วแกล้งมึงแค่นี้เอง
เพื่อนแดง ตกใจไปเลยทุกคนจริงๆผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นทุกคน
มันไปไหนแล้ววะ
ถ้าเจอจริงๆผมก็กลัวเหมือนกันนะ
ไม่มันไปไหน
ไม่รู้อ่ะดิแล้ว หายไปเลยอะ
หน้ามืดเลยวะ
เฮ้ยรูมันทุกคน
นี่ กูถึงว่าที่แม่งด้านในเหม็นชิบหาย
เหมือนซากศพอะดิ
ซากศพพวกแพ้อะ
แล้วแพมันอยู่ฝั่งนู้นนะ
เมื่อกี้มึงเดินเหยียบขาแพ้มึงรู้ตัวปะ
ไหนว่าขาแพะ
ข้างในอะ
โอ้มันเก็บไว้ตรงร่องนะ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นปะ ฝั่งนู้นน่ะฝั่งนั้น
โอ้โหอะ
ฝั่งนั้นเห็นปะ มึงเดินเหยียบเมื่อกี้
มันใกล้จะอาหารมันใกล้จะหมดนะทุกคนมันเลยแบบ
กลัวแม่งหวานปากจัดอะหิวก็ออกจากถ้ำออกไปกินฝั่งนั้น โคตรหวานอะ
โอ้ย นี่เราจะไปต่อไหมเนี่ยไปหาของป่าต่อไหมหรือว่าเราจะกลับเลย
แต่ก็ต้องไปหาต่อแล้วมั้ง
โอ้ย นี่ไงขาแพะ
เออกูบอกอยู่ขาแพ้ข้างหน้านู้น
เฮ้ยโอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะไปหาของป่าก่อนนะ โอ้มัน จริงๆก็จะไปตั้งนานแล้วนะแต่มาเจอแสงไฟวิบวับนะ
กูตอนแรกกูคิดว่าปอบพระ
มีปอบพระอีกนะ
ก็มันมาเอาชีวิตกูมั้งเพราะว่า วันนั้นกูเอาหนังกระติกที่แบบใส่ตะกรุดของอาจารย์สามอะ ไล่อัดมันอะ มันน่าจะแค้น้กูอะมันมารอกูในป่า
โอ
ดงป่าฝั่งนู้นนะ
เดี๋ยวนี้มีเรื่องลี้ลับเยอะมากนะทั้งปอบพระทั้งโหกระสือไม่ถอดหัวนะ
แต่กระสือแม่ง กูไม่เคยเห็นเลยนะ เอาจริงกูไม่เคยเห็นเลย
โอ้ย
คือตอนแรกกูคิดว่าปอบพระด้วยนะ
ขนลุก
คือกูไม่คิดว่าเป็นกระสือหรอก เอาจริงๆ
แล้วมันคุยกับเราด้วยนะเมื่อกี้ มันบอกมัน เอาไว้กินไว้ประทังชีวิตนะ พอฝั่งโอ้โหนี่มันแบบที่ลับเลยนะทุกคน แพ้คอกแพ้อยู่ฝั่งตรงข้ามนะโอ้โห
ที่ คือแบบหิวก็เอาไปกินอ่ะ
มันเลื อกที่ได้ฉลาดมากเลย
อาจจะไม่ใช่ที่อยู่จริงๆของมันนะ
เออเนาะมันอยู่ใกล้คอกแพะ
ต้องรู้ว่ามันอาจจะเป็นชาวบ้านที่แบบ
ปลอมตัว
อยู่ที่นี่ก็ได้ ชาวบ้านที่แบบว่า ตอนคืนก็แอบมานอนนี่แล้วก็แบบไม่ให้ใครรู้อ่ะ
เออวะ
อาจจะเป็นคนในหมู่บ้านมึงหรือเปล่า
ใช่คนในหมู่บ้านนั่นแน่จะมียายอยู่คนหนึ่งนะที่ทำตัวแบบลับๆล่อๆนะกลางคืนไม่อยู่บ้าน
เออฟันไอ้ยายคนนั้นไงฟันแหลมๆอ่ะ
กลางคืนไม่อยู่บ้านนะทุกคนชอบหายนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มียายคนหนึ่งฟันแม่งแบบมีเขี้ยวสองข้างอ่ะ ไอ้อยู่ตรงไอ้ฝั่ง น้ำฝั่งป่าฝั่งนู้นอ่ะ ฝั่งดงไผ่อ่ะ
ว่างๆ ว่างๆเราต้องไปดูแล้วมั้ง ไปซุ่มดูบ้านแกวะ
ไม่อยากไปยุ่งเขาอ่ะ น่าจะเจอในป่าน่าจะยำมันกว่า เดี๋ยวถ้าตามไปในบ้านไม่ค่อย work ว่ะ สำหรับกูละ
นี่นะทุกคนเตือนนะถ้าคนในหมู่บ้านนะเป็นยายแก่ๆแล้วแบบชอบหายกลางคืนนะใช่เลยนะทุกคน
ยายคนนั้นน่าแปลกจัด ยายอะไรเขาชื่ออะไรยาย
น่าจะเป็นยายมามั้ง
อืม
เขาบอกว่าอายุแกนะอายุ108 ปีนะทุกคน
ฮะ
แล้วแกยังอยู่ทุกวันนี้นะ
อาจจะตายไปนานแล้วเปล่า
ยังแกยังอยู่และบ้านแกอยู่ใกล้วัดด้วยนะ อายุแก108 ปีนะทุกคน แล้วไม่รู้ว่าแกกินอะไรนะลูกหลานแกก็ไม่มีนะ
วัดป่าเหรอ
เออ
อยู่ใกล้ๆวัดป่าเหรอ
นั่นแหละ
วัดป่าไอ้ฝั่งดงไผ่ฝั่งนู้นน่ะเหรอ
เออ เนี่ยผม เนี่ย รู้สึกว่าจะใช่นะคนนี้นะแต่ว่าผมไม่กล้าไปแบบโทษเขานะกลัวแบบ เขาจะแบบแจ้งความจับผมนะว่าผมไปกล่าวหาเขานะ
แจ้งความได้ด้วยเหรอ
เอาเราไปกล่าวหาเขาเป็น เนี่ยกระสือเนี่ย
เราไม่ยุ่งกับเขาเข้าใจปะ
ก็นี่แหละ
เรารอแบบไปเจอที่ป่าแล้วก็รอยำดีกว่า
แต่ว่าเขายังแข็งแรงนะอายุ108 ปีแล้วอะ
กูไม่รู้ว่ะกูไม่อยากก้าวก่ายว่ะ
เฮ้ยโอเคทุกคน นี่คือเรื่องเล่าในหมู่บ้านผมนะ แล้วมาเจอแบบนี้นะขนลุกนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมก็จะกับเพื่อนแดงจะไปนะทุกคน จะไปหาของป่ากันนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะอัปเดตให้ฟังนะทุกคน ว่าไอ้กระสือนี่นะมันอยู่ที่ไหนนะ แล้วผมจะตามล่ามันให้ถึงที่สุดเลยนะทุกคน ไม่ปล่อยให้มันมากินแพะชาวบ้านแบบนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ